ทุกคนคะคลิปนี้นะคะฟาดาจะพาทุกคนไปดูโซนใหม่ที่นราทองนะคะ นั่นก็คือโซนห้องน้ำนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าโซนใหม่มีอะไรกันบ้าง
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมือง
มาที่โซนแรกค่ะทุกคนนี่จุดแรกที่ฟาดาจะพาทุกคนไปดูนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เราแบ่งห้องน้ำโซนเปียก แล้วก็โซนแห้งให้ลูกค้าดูเป็น inspiration นั่นเองนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ทุกคนนี่เป็นเคาน์เตอร์นะคะอ่างล้างหน้ามินิมอลมินิใจมากๆเลย แล้วก็กระจกแบบนี้นะคะ ทุกคนเพื่อให้ลูกค้าดูนะคะว่าไปติดแล้วเป็นอย่างไรนะคะ และโซนแห้งของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ให้ลูกค้าดูเป็นแนวทางนะคะ จัดวางอย่างไรให้แบบสมส่วนในห้องน้ำของเรานะคะ แล้วก็นี่เลยถ้าใครอยากได้อ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนน้องเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ทุกคนจะบอกว่าตัดกับลายกระเบื้องสีขาวคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็นี่กระจก แอล อี ดี จาก ดับเบิลยู เอส พี นะคะ ให้ลูกค้าดูเลยทรงกลมนะคะ ว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ ตัดกับพื้นหลังสีขาวนะคะมินิมอลมินิใจมากๆเลย โดยเฉพาะเคาน์เตอร์นะคะ อยู่ด้วยกันคือ match กันมากๆเลยค่ะ ต่อไปจะพาไปดูข้างในโซนเปียกกันบ้างนะคะ ทุกคนว่าข้างในนะคะ จะมาในรูปแบบไหน อันนี้จะเป็น ฉากกั้นแบบสไลด์นะคะ ทุกคนนี่เปิดมาจะเห็นนี่เลยฝักบัวสีดำ สวยมากจากวีก้านะคะ รุ่นนี้คือโคตรสวยเลย แล้วก็ตรงเนี้ยใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนอาบน้ำแบบสะใจมากๆเลย ตัดกับพื้นหลังสีขาวนะคะ ข้างในคือสบายตาสบายใจมากๆเลยสวยมาก อันนี้สไลด์นะคะทุกคน นี่ห้องน้ำตัวอย่างคร่าวๆโซนเปียกนะคะ สามารถมาดูเพิ่มเติมได้เลย มากันที่โซนที่สองนะคะทุกคนนี่โซนนี้ก็จะให้ความแตกต่างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องลายหินแบบนี้เลย ตัดกับโมเสกสีน้ำตาลนะคะ โคตรสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมเคาน์เตอร์จาก ดับเบิลยู เอส พี นะคะ และที่สำคัญนี่กระจกไฟ แอล อี ดี นะคะจาก ดับเบิลยู เอส พี นะคะ เดี๋ยวฟาดาจะมารีวิวคลิปเพิ่มเติมนะคะ การใช้งานว่าเป็นอย่างไรนะคะ และสินค้าใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาค่ะทุกคนนี่ อ่างอาบน้ำนะคะ โคตรใหญ่เลยใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนนี่ น้องจะเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนตัดกับห้องน้ำของเราสีมืดๆคือสวยงามมากๆเลยเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ทุกคนใครที่กำลังมองหาอ่างอาบน้ำอยู่นะคะ แนะนำรุ่นนี้เลยเพราะว่าน้องนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ เข้าไปอยู่สองคนยังได้อะทุกคน และห้องน้ำห้องนี้นะคะ ทุกคนก็สวยมากๆมินิมอลมากๆเลยนะคะ พื้นหลังสีขาวนะคะ นี่ตัดกับฝักบัวสีดำนะคะ จากวีก้ารุ่นนี้คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคน ให้ความแบบกว้างด้วยนะเพราะเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนมาดู inspiration ที่นราทองเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชอบรุ่นนี้ก็บอกพนักงานได้เลยว่าอยากได้รุ่นนี้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมดูกว้างเลย และสำหรับโซนนี้นะคะ ทุกคนใครที่ชอบแบบพรีเมียม luxury นะคะ ก็มีโซนแนะนำให้ดูว่าติดลายหินอ่อนสีน้ำตาลแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนจะบอกว่ารู้สึกหรูหรา รู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรมนะคะ ทุกคนนี่ โดยเฉพาะพอเรามีฝักบัว rain shower นะคะ ทุกคนทำให้ feel แบบอยู่โรงแรมเลยทั้งๆที่เป็นบ้านของเรานะคะ ใครอยากดูของจริงนะคะ โซนนี้ก็สามารถที่จะมาดูของจริงได้เลยค่ะทุกคน และนี่ กระจกนะคะ เราก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ กระจกอันนี้นะคะ สามารถเลือกความหนาได้ด้วยนะคะ ทุกคนสั่งผลิตได้ custom ได้นะคะ รอของแป๊บเดียวนะคะ อยากได้สีดำหรือสีขาวนะคะ ก็มาสั่งได้เลยที่นราทองหรือถ้าใครอยากให้ห้องน้ำของเราดูมีความอบอุ่นนะคะ แนะนำเป็นกระเบื้องลายไม้ค่ะ ทุกคนนี่ กระเบื้องเหมือนไม้จริงเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ไม้นะคะ อยู่ในห้องน้ำได้นะคะ ใครอยากให้ห้องน้ำของเรามีความอบอุ่นนะคะ ก็สามารถใช้กระเบื้องพื้นลายไม้ได้ด้วยนะคะ ทุกคน และโซนนี้ค่ะทุกคนเป็นโซนห้องน้ำที่ตกแต่งด้วยกระเบื้องผนังขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ จะบอกว่าสวยมากๆ แล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ ทุกคนรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะสำหรับลายหินอ่อน เพราะว่าจะทำให้ห้องน้ำของเรานะคะ ดูหรูหราและเชอรี่นะคะ เหมือนโรงแรมหรู ห้า ดาว หก ดาวเลยค่ะทุกคน ซึ่งถ้ามีอ่างอาบน้ำรุ่นนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความแพงแล้วก็ดูโรงแรมด้วยนะคะ ทุกคนดูเหมือนโรงแรม ห้า ดาว หก ดาวนะคะ ทุกคนนี่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับอ่างอาบน้ำรุ่นนี้นะคะ และโซนนี้ค่ะทุกคนเป็นโซนกระเบื้องผนังลายหินอ่อนขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นสีดำนะคะ ก็ให้ความแพงและเชอรี่เช่นเดียวกันนะคะ ตัดกับโมเสกสีทองแบบนี้นะคะ ทุกคนทำให้ดูแพงดูหรูมากๆ และนี่เลยอ่างอาบน้ำที่เพิ่งมาใหม่จาก เอ็ม ทู เอ็ม นะคะ จะบอกว่าอ่างอาบน้ำรุ่นนี้นะคะ สวยมากแล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปราคา สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม match กันนะคะ แล้วก็ดูสวยมากๆเลยนะคะทุกคน และโซนนี้ค่ะทุกคนเป็นอ่างล้างหน้านะคะ พร้อมกับเคาน์เตอร์สีเทา modern โมใจแบบนี้เลยเหมาะมากๆเลยกับพื้นหลังสีขาวแบบนี้ทุกคน และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟ แอล อี ดี ที่รุ่นใหม่เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ มีปุ่มกดไล่ฝ้าด้วยนะคะ ชัดเจนมากสวยมากๆเลยด้วย แล้วก็ไฟสว่างมากๆค่ะทุกคน ในส่วนของผนังโซนนี้นะคะ ทุกคนให้ความเป็นแบบกราฟิกหน่อยๆนะคะ ทุกคนใครชอบแบบลายตารางแบบนี้นะคะ จะบอกว่าสวยแล้วก็ดูเก๋แตกต่างไม่เหมือนใครด้วยนะคะ ทุกคนนี่สวยนะว่าไปถ่ายรูปก็สวยนะคะ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ค่ะทุกคนถ้าใครอยากดูสินค้าจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะแวะมาดูได้เลยที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์นะคะ เพราะว่าเรานะคะจัดโซนห้องน้ำให้ลูกค้าดูเป็น inspiration นะคะ อยากได้กระเบื้องลายไหนนะคะ ที่เราจัดวางไว้นะคะ ก็สามารถแจ้งพนักงานของเราได้เลย และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาดาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมมาเจอกันที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์กันนะคะ
แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้มันคงมีความหมาย